เรียน คณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้า นางสาวอุไลพร แก้วผลึก ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยฐานะ ปฏิบัติหน้าที่สอนระดับชั้น ปวช และ ปวส สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิคลพบุรี สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะ เป็นครูชำนาญการ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการจัดการเรียนรู้และการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนามากขึ้น โดยได้ดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ ประเด็นท้าทาย เรื่องปรับประยุกต์จัดทำสื่ออิเล็กทรอนิกส์อีบุ๊กเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในการเรียนการสอนภาคทฤษฎี เรื่องการออกแบบโครงสร้างการทำงานของเว็บไซต์ วิชาการสร้างเว็บเบื้องต้น จากการจัดการเรียนการสอน รายวิชาการสร้างเว็บเบื้องต้น รหัสวิชา 20901-2003 ระดับชั้น ปวช 1 สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องกระบวนการและโครงสร้างการทำงานของเว็บไซต์ ผู้สอนได้วิเคราะห์จากสภาพปัญหาในการสอนและการสัมภาษณ์นักเรียนที่เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน พบว่า 1. หน่วยการจัดการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องกระบวนการและโครงสร้างการทำงานของเว็บไซต์ ถือเป็นหัวข้อที่สำคัญก่อนที่นักเรียนจะทำการสร้างเว็บไซต์ให้สำเร็จได้ตรงตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ นอกจากนั้นการศึกษาโครงสร้างการทำงานของเว็บไซต์ จะทำให้มองเห็นภาพรวมของการทำงานทั้งหมดของเว็บไซต์ 2. นักเรียนส่วนใหญ่ขาดความกระตือรือร้นในการเรียน 3. ขาดแบบเรียนสื่อการเรียนรู้ที่ผู้เรียนจะใช้เรียนรู้ จึงไม่สามารถสรุปใจความสำคัญ หรือความคิดรวบยอด ตีความและคิดวิเคราะห์ที่เชื่อมโยงความรู้ไปประยุกต์ใช้ในบริบทหรือสถานการณ์ที่เกี่ยวข้อง ทำให้ไม่สามารถตอบคำถาม ทำแบบทดสอบ หรือปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้ ด้วยเหตุผลดังกล่าว ทำให้ผู้สอนจำเป็นต้องศึกษาค้นคว้า หาวิธีและสื่อการเรียนการสอนเพื่อนำมาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ ความเข้าใจของนักเรียนให้มีประสิทธิภาพและประสบผลสำเร็จ จากปัญหาดังกล่าว ข้าพเจ้าได้ศึกษาจากการเรียนการสอนในจากเทคโนโลยีปัจจุบัน ที่การเรียนแบบออนไลน์ และการเรียนรู้แบบ Active Learning เข้ามามีบทบาทสำคัญ และผู้เรียนมีเครื่องมือที่สามารถใช้สื่อออนไลน์ในการเรียนรู้ได้อย่างสะดวก ไม่ว่าจะเป็นจากโทรศัพท์มือถือหรือเครื่องคอมพิวเตอร์พกพา ทำให้สามารถเรียนรู้และศึกษาค้นคว้าได้ด้วยตนเอง แต่เนื่องจากยังขาดแบบเรียนที่ผู้เรียนจะใช้เรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องปรับประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม เพื่อจัดการจัดทำสื่อแบบเรียน สื่ออิเล็กทรอนิกส์อีบุ๊กเพื่อพัฒนาผู้เรียนในการเรียนการสอนเรื่องการออกแบบโครงสร้างการทำงานของเว็บไซต์ วิชาการสร้างเว็บเบื้องต้น หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ พุทธศักราช 2562 ประเภทวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เพื่อให้ผู้เรียนมีช่องทางและกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งผลให้เกิดการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ และการจัดการเรียนการสอนได้ต่อไป วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ขั้นตอนที่ 1 ข้าพเจ้าได้ศึกษาเอกสารหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ พุทธศักราช 2562 ประเภทวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร รายวิชาการสร้างเว็บเบื้องต้น ขั้นตอนที่ 2 ออกแบบหน่วยการจัดการเรียนรู้ ขั้นตอนที่ 3 ศึกษาเทคนิควิธีการเรียนรู้แบบ Active Learning ศึกษาค้นคว้ากระบวนการ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและเครื่องมือต่างๆ จากการอบรมพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ขั้นตอนที่ 4 จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ใบงาน ใบกิจกรรม จัดทำสื่ออิเล็กทรอนิกส์ อีบุ๊ก เรื่องการออกแบบโครงสร้างการทำงานของเว็บไซต์ และจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่จำเป็นต้องใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้พร้อม ขั้นตอนที่ 5 ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามแผนการจัดการเรียนรู้ เรื่องการออกแบบโครงสร้างการทำงานของเว็บไซต์สำหรับนักเรียนระดับชั้น ปวช 1 สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 จากการที่ข้าพเจ้าได้ใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์อีบุ๊ก เรื่องการออกแบบโครงสร้างการทำงานของเว็บไซต์ รายวิชาการสร้างเว็บเบื้องต้น รหัสวิชา 20901-2003 ระดับชั้น ปวช 1 สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องกระบวนการและโครงสร้างการทำงานของเว็บไซต์ พบว่าผู้เรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับโครงสร้างและการออกแบบโครงสร้างการทำงานของเว็บไซต์ได้ ผู้เรียนสามารถเขียนโครงสร้างและออกแบบโครงสร้างการทำงานของเว็บไซต์ได้ สำหรับดิฉัน นางสาวอุไลพร แก้วผลึก ตำแหน่งครู แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิคลพบุรี สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ขอจบการนำเสนอสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจในการจัดการกิจกรรมการเรียนรู้ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ